กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของเจ้าโกโรโยนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยขอผมมาเยอะมากเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมกะจะลงในส่วนของเจ้า rank นะครับผมที่เป็น rank เสื้อ rank ใหม่นะครับผมแล้วก็มันจะมีวอลเปเปอร์นะครับผมสำหรับ rank 4v4 ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี rank ใหม่ชื่อว่า rank กอเรียถ้าเป็นเกมอื่นก็เรียกว่ากอเรียสเลยนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะครับผมก็ แต่ว่าวันนี้นะครับผมเราจะมาดูในส่วนของโกโรโยกันก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันช่องอื่นนะครับผมนะ <laughs> ช่องอื่นก็น่าจะลงวันนี้แหละเพราะมันเพิ่งมีหลุดออกมาเมื่อวานนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็น ลักษณะชุดประมาณไหนนั่นเองนะครับผมแต่ผมคิดว่า คือตอนนี้เนี่ยชุดแบบว่าจำลองเป็น mod ในเกมเนี่ยมันยังไม่ออกมานะครับผมมันออกมาเพียงแค่รูปย่อนะครับผมแล้วก็รูปหน้าตู้เนาะแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนแยกนะครับผมบอกได้เลยว่าชุดนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คือถามว่าชัวร์ไหมเนี่ยผมยังไม่ค่อย confirm เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเขาบอกมาประมาณนี้สักประมาณ 80% ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า Diamond Royale เนี่ยมันเป็นอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปอื่นนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเจ้าโกโรโยกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมผมจะมาพูดถึงกิจกรรมสักหน่อยดีกว่า เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมที่เรายังไม่เคยเล่นกันแล้วผมก็อยากได้มากๆเพราะว่ามันมีท่าทางปักธงมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อยากได้มากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตรอเป็นในส่วนของ กำหนดดวงชะตาไปก่อนนะครับผมว่า Mark AP เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะลดราคา 70% นะผู้ชมโหเอาเรื่องนะครับผมนะแต่ว่ามันไม่มีท่าปักธงนะครับผมแล้วก็ของพวกนี้เนี่ย ผมได้มาหมดแล้วด้วยเดี๋ยวขออนุญาตซื้อเป็นในส่วนของตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมันมีส่งให้เพื่อนด้วยว่ะ โคตรเจ๋งนะครับผมนะอ้าวทำไมมันเลือกซื้อได้แค่อย่างเดียวล่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะอ๋อต้องกำหนดดวงชะตาใหม่นะฮะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมเอาแต่จริงๆเนี่ยมันเคยเข้ามาแล้วรอบนึงนะครับผมในส่วนกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไปก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปก่อนเลยนะครับผมถ้าปักธงเนี่ยมาเมื่อไหร่ผมซื้อแน่นอน นะครับผมนะไม่ว่ามันจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไปก่อนเอ้ยท่านผู้ชม โหชุดนี้ผมอยากได้ว่ะ ชุดเนี้ยซื้อไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> อยากได้นะครับผมนะ อ่ะเอาไปเอาใหม่ก่อนนะครับผมถ้าปักธงมาถ้าปักธงมาหน่อย ปึ๊บ มีของที่เราอยากได้อีกไหมไม่มีนะครับผมนะของที่เราอยากได้มีหมดแล้วนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหาท่าปักธงเลยดีกว่านะครับผมมันจะมีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย9เพชรจัดไปนะครับผมนะ9เพชรจัดไป9เพชรจัดไปนะฮะ9เพชรจัดไป เฮ้ยมันมีจริงปะเนี่ยโดนต้มอีกปะเนี่ยท่าปักธงท่าปักธง ท่าปักธงหน่อยชุดอื่นมีหมดแล้วขอท่าปักธงหน่อย โหไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม มันน่าจะออกยากอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยว <laughs> อ๋อมันได้อย่างนี้นี่เองใช่ไหมมันต้องเป็นแบบ ขนาดนี้เลยเหรอ มันได้ยากขนาดนี้เลยอ่ะท่านผู้ชมโอ้โห มันได้ยากขนาดนี้เลยเชียโอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมในนี้มันไม่ออกนะฮะ แหม ก็น่าจะไม่ได้แล้วล่ะผมคิดว่านะ <laughs> คือแบบมันต้องสะสมคะแนนด้วยว่ะท่านผู้ชมมันไม่ได้ได้ง่ายๆนะท่านผู้ชม น่าเศร้าจังเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวดูของไปก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรที่อยากได้หรือเปล่านะฮะ ก็คงจะเป็นตามนั่นแหละนะครับผมก็ตามจำนวนนะครับผมตามจำนวนแบบว่าที่เราเนี่ย ใช้นะครับผมใช้เพชรนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามนี่แหละนะครับผมก็มันค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็เป็นแสนเพชรเลยนะฮะ <laughs> แทบร้องเนี่ยโอ้ให้ตายสิ ก็เขาบอกว่าอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อขออนุญาตอ่านให้มันละเอียดสักครู่นะครับผมนะเขาบอกว่าเข้ามาศาลเจ้านะครับผมนะเติร์ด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 ส่วนลดนะครับผมส่วนลด1รอบ เท่ากับการซื้อไอเทม8ชิ้นนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย พิเศษสุดๆช็อปแหลกแจกกระหน่ำจ่ายคุ้มมาก top spender รับทันทีไอเทมสุด rare ธงโจรสลัด ก็คือเป็นการซื้อที่มากที่สุดนั่นเองนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะครับผมนะผมคิดว่ามันยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่ผมคิดว่าเดี๋ยวค่อยมา เอากันที่เอาเดี๋ยวว่าพูดผิด <laughs> ดูไม่ดีเลยครับพูดเมื่อกี้นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวค่อยมา รอกิจกรรมอื่นกันดีกว่านะ ครับผมวันนี้ก็
Time to slice and dice.
สุ่มไปแค่นี้พอแล้วกันนะครับผมเอาจริงๆผมก็เพิ่งดูกิจกรรมเมื่อกี้เหมือนกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของเจ้าแบนเนอร์แล้วก็รูปย่อในส่วนของโกรอยัลใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย และนี่ก็จะเป็นแบนเนอร์หน้าตู้นะครับผมที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนั่นเองนะครับผมแบบว่าสดๆร้อนๆออกจากเตาเลยนั่นเองนะครับผมมีชื่อชุดว่า Revenge นะครับผม Revenge Toxic นะครับผมเป็น Lime Bundle นั่นเองนะครับผมก็เป็น ชุดเซตที่เขาบอกว่าจะเป็น Gold Royal นั่นเองหรือว่า Ouro Royal นั่นเองนะครับผมในภาษาโปรตุเกสนั่นเอง นะครับผมเนาะลักษณะชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของชุดย่อนะครับผมรูปย่อรูปนี้เราก็ยังไม่เคยดูกันนะครับผมสำหรับชุดนี้เนาะจะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมชิ้นแรกจะเป็นในส่วนของเจ้าทรงผมนั่นเองนะครับผมก็จะมีหมวกอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นทรงผมสีม่วงเนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ชิ้นพิเศษต่อไปเลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของผ้าปิดปากนั่นเองนะครับผมลักษณะจะเป็นแมสนะครับผมเป็นแมสสี ดำนะครับผมแล้วก็มีลายเป็นเขี้ยวสีเขียวนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าผมว่าแมสตัวนี้ มันสวยที่สุดในเกมแล้วนะครับผมเป็นผ้าปิดปากที่สวยที่สุดในเกมแล้วตอนนี้นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าเวลาแบบเวลาใส่จริงๆเนี่ยมันจะสวยอย่างในรูปหรือเปล่านะครับผมเนาะแล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวเสื้อนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเสื้อกั๊กนะครับผมแล้วก็จะมีสร้อยสีทองเนี่ยห้อยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเหมือนพระเลยนะฮะ <laughs> เนาะแล้วก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับผมแล้วก็จะเป็นลายไฟสีเขียวนั่นเองนะครับผมตรงชายเสื้อก็มีเขียนคำว่า toxic ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เกี่ยวกับพวกชุดสารพิษอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นกางเกงที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนี่เป็นไงคือมี ถุงเท้านะครับผมถุงเท้าข้างหนึ่งเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นลายข้างหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีถุงเท้าให้เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยอยู่ในรูปค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับผมต้องมารอดูกันของจริงนะครับผมว่ามันจะทรงมันจะเข้ารูปกับเจ้าตัวแบบว่าชุดแจ๊สถอดเสื้อหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะเป็นในส่วนของรองเท้า บอกได้เลยว่ารองเท้าก็เฟี้ยวเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นรองเท้าสีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยรองเท้าสีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเด่นมากๆเลยนะครับผมก็เป็นรองเท้าทรงประมาณนี้เลย นะครับผมก็เป็นรองเท้าผ้าใบนั่นเองนะครับผมก็เป็นชุดประมาณนี้เลยสำหรับโกรอยัลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของชุดเซตนะครับผมที่เขาบอกมาว่าจะเป็นโกรอยัลใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะก็คือตอนนี้เนี่ยมันมีแบนเนอร์ในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนนะครับผมไดมอนด์รอยัลเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันในส่วนของชุด
โอเคครับผม
rank ซีซั่นใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นวอลเปเปอร์นะครับผมวอลเปเปอร์ rank 4v4 ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีชุดเซตที่ใช้โทเค็น rank แรกในแบบว่าอันใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็มี แยกชิ้นส่วนแล้วก็ยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับชุดเซตโกรโยตัวนี้นะผมยังไม่ชัวร์ว่ามัน 100% หรือเปล่านะครับผมแต่ก็เขาบอกมาแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมโคโนนะครับผมก็เป็นตัวไหนเอ่ย มันยังไม่มาเลยใช่ไหมไหนไหนไหนแป๊บหนึ่งเด้อเป็นการทายนะครับผมทาย Free Fire Ambassador นั่นเองนะครับผมก็จะรับเป็น skin ไม้เบสบอลนะครับผมของโครโนเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวที่เราเคยพูดถึงกันไปในคลิปก่อนแล้วนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมเนาะโคโนก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการทายจิ๊กซอว์ใช่ไหมก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเอามาให้ดูในส่วนของแบบรูปเต็มๆนะครับผมว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นการทายชื่อของ brand ambassador นั่นเองนะครับผมทายถูกรับรางวัลไปเลยก็ของรางวัลก็เป็นในส่วนของ ไม้เบสบอลนั่นเองนะครับผมไม้เบสบอลก็น่าจะอยู่หน้าล็อบบี้ได้ด้วยแหละมั้งนะครับผมมั้งนะ นะครับผมเนาะก็มีการให้กรอกรหัสนะครับผมแต่เขาบอกว่ากิจกรรมเนี่ยยังไม่เริ่มต้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ในกิจกรรมตามหาจิ๊กซอว์ยังไม่เริ่มต้นนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาให้ดูกันประมาณนี้ส่วนของโกโรโยที่ขอกันมาแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับผมเพิ่งอัดใน iPhone เป็นคลิปแรกด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ชอบอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมหากไม่ชอบอะไรแบบ ภาพมันเป็นยังไงภาพมันไม่ดีอะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยละกันนะครับผมจะได้เอาไปปรับปรุงนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณเลย <laughs> กราบขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผมที่ยังไม่ลืมกันด้วย นะครับผมเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าวิวมันจะตกนะครับผมแต่ก็มันก็เป็นช่วงๆของมันแหละผมเข้าใจ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู